ตอนนี้เรากำลังอยู่โลก
อยู่โลกจินตนาการครับ แล้วก็ เราก็ หยิบลูกบอลมาเล่นกับแมวน้ำ แมวน้ำพูดภาษาไทยได้ ก็เล่น <laughs> เล่นเป็นแบบเอาเน็ตมาตั้งแล้วก็เล่นวอลเล่ข้ามกันไปมากับแมวน้ำ
ป่าช้า
แมวน้ำปุ๊บเพราะฉะนั้นผมตื่นจากที่นอน ตื่นขึ้นมามันเป็นป่าช้า
มาม่าหรือผมเนี่ย
ป่าช้า เราก็เดินเข้าไปในป่าช้า เดินเข้าไป เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เรานึกว่าผี แต่จริงๆไม่ใช่เป็นพี่ใบตอง เพราะหน้า เขาน่ากลัวมาก
เคเก็บกริยาหน่อย
หน้าเขาน่ากลัวมากผมก็เลยตกใจเพราะตกใจ
พอตกใจก็เลย วิ่งหนี วิ่งหนีพี่ใบตองก็วิ่งตาม ก็เลยกลัวมาก กลัวจนสะดุดล้ม แล้วพี่ใบตองก็มายืนตรงปลายเท้า แล้วก็บอกว่าช่วยด้วย
จีราฟ
อะไรนะคะ
จีราฟ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่ไม่ใช่ผีพี่ไม่ใช่ผี ถึงพี่จะหน้าเหมือนผีพี่ก็ไม่ใช่ผี เราก็เลยมีสติขึ้นมาหันกลับไปมองเฮ้ยพี่ใบตองนี่นาทำไมพี่ใบตองเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้พี่โดนยีราฟข่วน
ในป่าช้าเนี่ยนะ ยีราฟ
เมื่อกี้
รับควรในป่าช้า
คือพี่วิ่งมาไกลมากก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ป่าช้ามันเป็นซาฟารีเวิลด์ แล้ว พี่เจ็บขามาก พี่จะเดินต่อไปยังไงดีช่วยอุ้มพี่ไปหน่อย
แล้วหลังจากนั้น ก็เลยช่วยอุ้ม